เอริก เทนฮากกุนซือผีแดงผุดไอเดียซ้อมใหม่เพิ่มความสำเร็จให้แมนยูไนเต็ดซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์ ยี่สิบ สมัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการปรับแผนการซ้อมใหม่โดยเอริก เทนฮากกุนซือของทีมซึ่งจะให้นักเตะรับประทานข้าวเที่ยงด้วยกันจะทำให้นักเตะกลับบ้านช้าลงเป็นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาตามรายงานจากเดลีเมนสื่อดังเมืองผู้ดี ปกติแล้วปีศาจแดงได้ให้นักเตะออกจากสนามฝึกซ้อมแคริงตันได้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกา และไปหาอาหารรับประทานกันเองแต่เทนฮากขยับเพิ่มความแข็งแรงทางร่างกายตามโภชนาการจึงได้มีการจ้างหัวหน้าเชฟคนใหม่มายังทีมคือโอมามาเซเน และปรับปรุงโรงอาหารจึงให้ทุกคนอยู่ที่สนามฝึกซ้อมกันก่อน โดยมาตรการดังกล่าวยังไม่มีนักเตะคนไหนปฏิเสธหรือแสดงท่าทีไม่พอใจและหวังจะพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้ในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่